โอ้ โอเค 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 โอ้ We have a power and battery เด้อ โอ้ยอาจารย์ นี่เขาว่าแบตหมด Fucking วี แปด Yeah, this is C B Media V eight B M W. Wow.
เครื่องอะไร
เอ็ม สาม E เก้าสอง
เชี่ยจริงเหรอ
จริง
อ๋อ E สามสิบแคท
ใช่ใช่ Save by คาเขา เออเออเออ คอนเทนต์เดียวมีเพื่อนเว้ยเออ
เรียนรู้ไปพร้อมกัน
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะให้เขาลองสตาร์ทได้เลยแบบ
Try to start นะครับ I think โอ้ โอเค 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 ว้าว We have a power and battery เด้อ โอ้ยโอ้ยท่อข้างท่อข้างพี่ท่อข้าง เดี๋ยวตีนไหมเดี๋ยวตีนไหม โคตรเดือด เฮียเดือดจาน แชทบอกว่า ขาเขา save me ขาเขา save me โอ้ยเดือดจัดกันนี้ คือเขาบอกว่าเขา on on กุญแจไว้แล้วแบตมันหมด ก็เลยให้คาเขา
จอดรถไว้เมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ใช่ เดือดจัด และนี่คือ E สามสิบ ของแชทนะครับ ซี บี Media นะฮะ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงไปวน ข้างล่าง โหรถแชทเดือดว่ะ โคตรสวยเลย ทุกอย่างครบหมด Alcantara by Japan ข้างหลัง
ครั้งแรกมันใช้เลยพี่บอกใช้ครั้งแรกบอกว่าใช้เป็นป่ะไม่รู้ด้วยตอนแรก ไม่รถมันไม่เคยแบตหมดพี่ พังก่อน ยังไม่ทันหมดเลย
ไอ้วันว่างๆเนี่ย ไปก่อนไปไหนนะ